คืนหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงจันทร์พร้อมคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับแม่ก่อนจากลา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าสัญญานั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล คืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขา แสงจันทร์สีเงินอาบทั่วทุ่งนาเงาของต้นไผ่ไหวตามลมเบาๆเสียงจักจั่นร้องประสานกับลมหายใจของค่ำคืน เด็กชายคนหนึ่งชื่อ นทียืนอยู่ริมบึงน้ำ ในมือของเขาถือกล่องเล็กๆที่ห่อด้วยผ้าขาวเก่าๆกล่องนี้คือของที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่แม่จากไป นทีเงยหน้ามองพระจันทร์ แสงนั้นเหมือนรอยยิ้มของแม่ที่เคยปลอบเขาในคืนฝันร้าย แม่ครับนทีจะดูแลบ้านของเราเองเขาพูดเบาๆเสียงนั้นแผ่วจนแทบกลืนหายไปในสายลม เขาจำได้ดีในคืนที่แม่ล้มป่วย แม่จับมือทีแน่นแล้วพูดว่า ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่สัญญากับแม่นะลูกว่าจะไม่ทิ้งฝันของเรา นทีพยักหน้าทั้งน้ำตาไหลอาบแก้ม ตั้งแต่นั้นมาเขาใช้ทุกวันช่วยพ่อในไร่นา ตื่นแต่เช้าไปตักน้ำหาฟืนและดูแลสัตว์ แต่ในใจลึกๆเขายังเฝ้ารอวันหนึ่งที่จะได้ทำตามสัญญานั้น วันหนึ่งที่เขาจะได้วาดรูปให้เหมือนจริงที่สุดในโลก เหมือนที่แม่เคยฝันไว้ กลางคืนนทีมักนั่งวาดภาพใต้แสงจันทร์ ใช้ถ่านไม้แทนดินสอใช้กระดาษเก่าที่เก็บจากโรงเรียน มือของเขาเปื้อนดำแต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยแสง วันหนึ่งเมื่อครูจากในเมืองมาที่หมู่บ้าน เห็นภาพที่นทีวาดไว้ริมรั้วไม้เก่า เธอหยุดยืนมองอยู่นานก่อนจะพูดว่า เธอมีพรสวรรค์มากนะเด็กชาย นทีเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ เขาไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเขามาก่อน แต่ผมไม่มีเงินเรียนศิลปะครับ ครูยิ้มอ่อนๆแล้วตอบว่า ไม่ใช่เรื่องเงินหรอกลูกเรื่องหัวใจต่างหาก คืนนั้นนทีกลับมาที่บึงอีกครั้ง เขามองพระจันทร์แล้วพูดขึ้นเบาๆแม่ครับนทีเจอคนที่เชื่อในฝันของเราแล้วนะ น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันคือหยดน้ำตาแห่งความหวัง แสงจันทร์ยังคงส่องลงมาที่กล่องผ้าขาว นทีค่อยๆเปิดมันออก ข้างในคือภาพวาดของแม่ที่เขาวาดด้วยมือเล็กๆเมื่อหลายปีก่อน เขายิ้มพลางกระซิบว่า นทีจะทำให้ภาพนี้มีชีวิตอีกครั้งสัญญาครับแม่รุ่งเช้าในหมู่บ้านเล็กๆเสียงไก่ขันดังปลุกชีวิตให้ตื่นอีกครั้ง นทีสะพายตะกร้าไม้เดินไปตามทางดินแดงเพื่อไปช่วยพ่อในไร่ แต่ในใจของเขายังคงเต็มไปด้วยภาพของครูจากในเมือง คำพูดของเธอเรื่องหัวใจต่างหากยังดังก้องอยู่ในหู ระหว่างที่เขากำลังรดน้ำต้นกล้า เพื่อนบ้านชื่อพายเด็กหญิงวัยเดียวกันเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม นทีเมื่อคืนฉันเห็นเธอนั่งวาดรูปอีกแล้วใช่ไหม นทีหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าใช่ฉันกำลังวาดรูปแม่ พายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างจริงใจ รูปของเธอสวยมากนะเหมือนมีชีวิตเลย นทีหันมามองดวงตาเธอสะท้อนแสงแดดยามเช้า เขายิ้มอย่างเขินอายแล้วพูดว่าขอบใจนะฉันจะไม่หยุดวาดจนกว่าจะทำตามสัญญาได้ ในตอนบ่ายครูจากในเมืองกลับมาพร้อมกับข่าวดี นทีครูได้คุยกับโรงเรียนศิลปะในตัวจังหวัดพวกเขายินดีให้ทุนเธอไปเรียนฟรี หัวใจของนทีเต้นแรงเขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน จริงเหรอครับครูผมได้ไปเรียนจริงๆเหรอ ครูพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ใช่ลูกแต่เธอต้องกล้าออกจากที่นี่ต้องกล้าเผชิญโลกใบใหม่ นทีมองไปทางทุ่งนามองบ้านไม้หลังเล็กที่พ่อยังคงทำงานอยู่ เขากลืนน้ำลายแล้วตอบด้วยเสียงสั่นผมจะไม่ลืมที่นี่ครับและจะกลับมาพร้อมความภูมิใจ คืนนั้นเขาเดินไปที่บึงน้ำอีกครั้ง พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างไปทั่วผืนน้ำ นทีคุกเข่าลงพูดกับภาพสะท้อนของตัวเอง แม่ครับผมจะเริ่มต้นแล้วนะผมจะไปทำตามสัญญาใต้แสงจันทร์นี้ หลายเดือนผ่านไปเมืองใหญ่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงผู้คน นทีเดินถือกระเป๋าใบเก่าพร้อมภาพวาดของแม่ติดตัวมาด้วย ทุกอย่างดูแปลกตาและน่ากลัวสำหรับเด็กจากหมู่บ้านเล็กๆในห้องเรียนศิลปะเขาเงียบเสมอไม่ค่อยพูดกับใคร เพื่อนบางคนหัวเราะเมื่อเห็นเสื้อผ้าเก่าของเขา แต่เขาไม่ตอบโต้แค่ก้มหน้าวาดภาพต่อ เพราะเขารู้ดีเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแข่งขันกับใคร เขามาเพื่อรักษาคำสัญญา วันหนึ่งอาจารย์ศิลปะเดินผ่านมาเห็นภาพที่เขากำลังวาด ภาพนั้นคือมือของแม่ที่กำลังโอบลูกไว้ใต้แสงจันทร์ อาจารย์ยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะพูดเสียงเบา เธอไม่ได้วาดแค่ภาพเธอกำลังวาดความรู้สึก คำนั้นทำให้นทีเกือบร้องไห้อีกครั้ง เขานึกถึงแม่พายและหมู่บ้านของเขา ทุกลมหายใจของเขามีแต่ความคิดเดียว ต้องทำให้คนที่เขารักภูมิใจ แต่ชีวิตในเมืองไม่ง่ายเลย บางวันเขาไม่มีเงินซื้ออาหาร บางคืนเขาต้องนอนในห้องแคบๆที่เต็มไปด้วยเสียงรถและฝุ่น แต่ทุกครั้งที่รู้สึกท้อเขาจะเปิดกล่องผ้าขาว มองภาพของแม่แล้วพูดเบาๆว่า นทีไม่ยอมแพ้นะครับแม่สัญญายังอยู่ และในคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์ของเมืองใหญ่ เขาวาดภาพใหม่อีกภาพหนึ่ง ภาพของเด็กชายที่ยืนอยู่กลางทุ่งพร้อมมือที่เอื้อมไปหาพระจันทร์ เขารู้ในใจว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการทำให้คำสัญญาเล็กๆใต้แสงจันทร์กลายเป็นจริง ฤดูฝนมาเยือนเม็ดฝนกระทบหลังคาห้องเล็กๆของนทีเป็นจังหวะ เขานั่งอยู่ริมหน้าต่างมองหยดน้ำไหลผ่านกระจก เสียงฝนทำให้เขาคิดถึงเสียงแม่นอนกล่อมในคืนเก่าๆในชั้นเรียนศิลปะครูมอบหมายงานให้ทุกคนวาดภาพที่สะท้อนหัวใจของตนเอง เพื่อนๆหลายคนเลือกวาดเมืองใหญ่รถไฟฟ้าหรือท้องฟ้าในยามเช้า แต่ทีเลือกวาดหมู่บ้านของเขาในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาวาดทุกอย่างจากความทรงจำ บ้านไม้เล็กๆทุ่งนาเขียวชอุ่มและเงาของเด็กชายคนหนึ่งยืนมองท้องฟ้า เมื่อครูเห็นผลงานนั้นเธอถึงกับเงียบไปนาน นทีเธอรู้ไหมว่าภาพนี้มีพลังมากแค่ไหน เด็กชายเพียงยิ้มบางๆผมแค่วาดสิ่งที่ผมรักครับ ภาพของนทีถูกนำไปจัดแสดงในงานนิทรรศการของโรงเรียน ผู้คนมากมายหยุดดูภาพนั้นด้วยความประทับใจ บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว เพราะในแสงจันทร์ของภาพนั้นมีความอบอุ่นที่ยากจะอธิบาย แต่ในใจของนทียังมีอีกหนึ่งเป้าหมาย เขาอยากกลับไปที่หมู่บ้านพร้อมภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ภาพที่เขาสัญญาไว้กับแม่ว่าจะวาดให้มีชีวิต คืนนั้นหลังงานนิทรรศการเขาเดินกลับบ้านคนเดียว ฝนยังตกพรำๆ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วพูดกับตัวเองว่า อีกไม่นานนะครับแม่อีกไม่นาน หลายเดือนผ่านไปนทีเริ่มได้รับการยอมรับในวงการศิลปะ ครูบอกว่ามีคนจากหอศิลป์ในกรุงเทพอยากซื้องานของเธอ แต่ที่กลับส่ายหัวเบาๆผมยังไม่พร้อมขายมันครับมันยังไม่เสร็จและมันยังไม่ใช่ภาพนั้น เขายังคงนึกถึงภาพหนึ่งในใจ ภาพของแม่ที่ยิ้มอยู่ใต้แสงจันทร์พร้อมมือที่โอบเขาไว้ เขาอยากวาดมันให้เสร็จสมบูรณ์ที่สุด ไม่ใช่ด้วยฝีมือแต่ด้วยหัวใจ คืนหนึ่งเขาฝันว่าแม่มายืนข้างๆแม่ยิ้มอ่อนและพูดเพียงคำเดียวว่า ถึงเวลาแล้วนะลูก นทีสะดุ้งตื่นกลางดึกหัวใจเต้นแรง เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงงดงาม เขาคว้าภาพเก่าในกล่องผ้าขาวแล้วตั้งใจวาดต่อ แสงไฟในห้องเล็กๆส่องให้เห็นมือของเขาที่สั่น แต่ทุกเส้นทุกเงาถูกขีดลงด้วยความรักและคิดถึง เขาวาดทั้งคืนโดยไม่พักแม้แต่วินาทีเดียว จนรุ่งเช้า ภาพนั้นเสร็จสมบูรณ์ ภาพของแม่ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ ยิ้มให้กับเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังยื่นมือขึ้นไปหา และในมุมนั้นเขาเซ็นชื่อไว้เบาๆ นทีเพื่อแม่ น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ใบหน้ากลับยิ้ม เขารู้ดีว่านี่คือคำสัญญาเล็กๆใต้แสงจันทร์ที่เขาทำสำเร็จแล้วจริงๆหลังจากภาพนั้นเสร็จสิ้นนทีก็นำมันไปมอบให้กับครูผู้เคยช่วยเขา ครูมองภาพนั้นอย่างเงียบงันน้ำตาคลอเบ้า นี่คือภาพที่มาจากหัวใจจริงๆนทีเธอทำได้แล้วลูก ข่าวเรื่องภาพของนทีแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว หอศิลป์ใหญ่ในกรุงเทพติดต่อขอจัดแสดงผลงานของเขา แต่สิ่งแรกที่นทีคิดถึงกลับไม่ใช่ชื่อเสียงหรือเงินทอง เขาคิดถึงหมู่บ้าน คิดถึงบึงน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์และเสียงแม่ในความทรงจำ วันหนึ่งเขาตัดสินใจกลับบ้าน เขาเก็บของใส่กระเป๋าเก่าๆใบเดิมพร้อมกับกล่องผ้าขาวที่อยู่กับเขามาตลอด เมื่อรถโดยสารแล่นผ่านภูเขาและทุ่งนา หัวใจของนทีเต้นแรงด้วยความคิดถึง พอถึงหมู่บ้านพ่อของเขายืนรออยู่หน้าบ้านไม้ ลูกกลับมาแล้วเหรอเสียงพ่อแผ่วแต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่น นทีรีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อแน่นน้ำตาไหลพราก นทีทำได้แล้วครับพ่อนทีรักษาสัญญาไว้ได้แล้ว คืนนั้นทั้งสองคนไปนั่งที่บึงน้ำ แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำเหมือนคืนเก่า พ่อยิ้มพลางพูดเบาๆแม่ของลูกคงดีใจมากแน่ๆนทีมองท้องฟ้าน้ำตาไหลอีกครั้ง ครับพ่อนทีรู้ว่าแม่อยู่ตรงนั้น เขาเปิดกล่องผ้าขาวอีกครั้ง นำภาพที่เสร็จสมบูรณ์ออกมาวางไว้ข้างตัว แสงจันทร์ตกลงบนภาพนั้นอย่างพอดี และในเสี้ยววินาทีนั้น นทีเหมือนเห็นเงาของแม่ยิ้มให้เขาอยู่จริงๆหลังจากคืนนั้นชีวิตของนทีเริ่มเปลี่ยนไป คนในหมู่บ้านเริ่มมาขอดูภาพของเขา เด็กๆหลายคนมานั่งรอบๆเพื่อฟังเขาเล่าถึงความฝันและคำสัญญา พี่นทีถ้าเราฝันอะไรไว้ต้องทำยังไงให้มันเป็นจริงเหรอ นทีมองเด็กคนนั้นยิ้มแล้วตอบว่า แค่เชื่อและไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะยากแค่ไหน วันหนึ่งครูจากในเมืองกลับมาอีกครั้ง เธอมองเห็นภาพของนทีที่ตั้งอยู่ในบ้าน เธอยิ้มแล้วพูดว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพศิลปะแต่มันคือชีวิตของเธอ นทียิ้มตอบอย่างอ่อนโยน ผมแค่วาดสิ่งที่หัวใจจำได้ครับครู ต่อมาเขาตัดสินใจเปิดศูนย์ศิลปะเล็กๆในหมู่บ้าน ให้เด็กๆได้เรียนรู้และวาดฝันของตัวเอง เขาสอนให้พวกเขาใช้หัวใจมากกว่ามือ เพราะนทีรู้ดีว่าศิลปะที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนผืนผ้าใบ แต่อยู่ในความรักและคำสัญญาที่ไม่เคยจางหาย ทุกคืนก่อนจะปิดประตูบ้าน เขาจะมองไปยังพระจันทร์แล้วพูดเบาๆแม่ครับนทีทำให้ฝันของเราได้พลีบานในที่นี่แล้วนะ และในเงาแสงจันทร์อันอ่อนโยน ดูเหมือนจะมีเงารอยยิ้มของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยังคงมองเขาอยู่ อย่างอ่อนโยนและภาคภูมิใจเสมอ หลายปีผ่านไปศูนย์ศิลปะของนทีกลายเป็นที่รู้จักในจังหวัด ผู้คนจากเมืองใหญ่เริ่มเดินทางมาเยี่ยมชม เด็กๆจากหมู่บ้านรอบข้างมานั่งวาดรูปใต้ต้นไผ่ เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่วทุ่งนา นทีมองภาพเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เขาจำได้ดีว่าเมื่อก่อนเขาเคยนั่งวาดรูปคนเดียวใต้แสงจันทร์ แต่วันนี้มีเด็กหลายสิบคนร่วมวาดฝันเดียวกัน ในเย็นวันหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กชื่อพลอย เดินมาหาทีพร้อมภาพวาดในมือ พี่ทีหนูวาดแม่ของหนูค่ะ ภาพนั้นคือหญิงสาวยิ้มอยู่ใต้พระจันทร์เต็มดวง นทีมองแล้วหัวใจเต้นแรงเขาเห็นตัวเองในเด็กคนนี้ ภาพของหนูอบอุ่นมากเลยพลอยแม่ของหนูต้องภูมิใจแน่ๆพลอยยิ้มตาเป็นประกายหนูอยากเป็นศิลปินเหมือนพี่ทีค่ะ นทีหัวเราะเบาๆแล้วลูบศีรษะเธองั้นก็สัญญากับพี่นะอย่าหยุดวาดฝันของตัวเอง คืนนั้นเขาเดินไปที่บึงน้ำอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำ เขานั่งลงตรงที่เดิมที่แม่เคยจับมือเขาไว้ แม่ครับเด็กๆที่นี่กำลังวาดฝันของตัวเองแล้วนะครับ เสียงของเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยความสุข และในเงาน้ำนั้นเขาเหมือนเห็นภาพของแม่อีกครั้ง แม่ยืนยิ้มอยู่ใต้แสงจันทร์พร้อมพูดเบาๆลูกทำได้ดีมากแล้วที เวลาผ่านไปนทีกลายเป็นชื่อที่คนในวงการศิลปะรู้จัก แต่เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม ยังอยู่ในบ้านไม้หลังเดิมยังนั่งวาดรูปใต้แสงจันทร์ คืนหนึ่งหลังงานแสดงผลงานที่กรุงเทพเขากลับมานั่งริมบึง ลมพัดแรงแต่หัวใจกลับสงบ เขามองขึ้นไปยังท้องฟ้าแล้วพูดเหมือนเดิมทุกครั้ง แม่ครับนทีไม่เคยลืมคำสัญญาเลยนะ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง พายเด็กหญิงที่เคยอยู่ข้างเขาในวัยเด็กเดินเข้ามาช้าๆเธอกลายเป็นหญิงสาวเต็มตัว ฉันรู้ว่าเธอต้องอยู่ที่นี่เธอยิ้มอบอุ่น ทั้งคู่มองพระจันทร์ด้วยกันอย่างเงียบงัน พายเธอจำได้ไหมตอนเด็กๆเราบอกกันว่าจะทำให้ความฝันของเรามีชีวิต พายพยักหน้าและเธอก็ทำได้จริงๆนะที เขาหันมามองเธอรอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ฉันไม่เคยทำคนเดียวเลยพายเพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของคำสัญญานั้น ทั้งสองนั่งเงียบมองพระจันทร์ที่ส่องแสงลงบนบึง ลมพัดให้ใบไผ่ไหวเบาๆเหมือนเสียงของแม่กำลังกล่อมอีกครั้ง และในคืนนั้น นทีรู้แล้วว่าคำสัญญาเล็กๆใต้แสงจันทร์ ไม่ใช่เพียงสัญญากับแม่เท่านั้น แต่มันคือสัญญากับชีวิตที่เขารักอย่างสุดหัวใจ คืนหนึ่งที่เงียบสงัดพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงแรงกว่าทุกครั้ง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสว่างราวกับถูกอาบด้วยแสงเงินงาม ลมพัดผ่านทุ่งข้าวเสียงไผ่กระทบกันเบาๆเหมือนเสียงหัวใจเต้นของเวลา ศูนย์ศิลปะของนทีเต็มไปด้วยผู้คน วันนี้คือวันที่เขาจัดนิทรรศการสุดท้ายของชีวิตเขาในหมู่บ้าน ชื่อของมันคือคำสัญญาเล็กๆใต้แสงจันทร์ เด็กๆที่เขาเคยสอนต่างมาช่วยกันจัดงาน พลอยเด็กหญิงที่เคยวาดรูปแม่ของเธอยืนอยู่ข้างนทีด้วยสายตาเปล่งประกาย พี่ทีหนูอยากให้แม่ของหนูได้เห็นภาพนี้จังเลย นทีมองเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนแม่ของหนูเห็นอยู่แล้วและอยู่ในแสงจันทร์นั่นไง เมื่อเวลาเริ่มต้นเสียงดนตรีพื้นบ้านดังขึ้นเบาๆนทีก้าวขึ้นไปบนเวทีเล็กๆแสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่างมาตกลงบนภาพที่ใหญ่ที่สุดตรงกลางเวที ภาพของแม่ที่ยิ้มอยู่ใต้พระจันทร์พร้อมมือที่เอื้อมมาหาลูกชาย ทุกคนในงานเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงลมหายใจของคนดูและแสงสะท้อนจากดวงตาที่เปียกน้ำตา นทีพูดขึ้นด้วยเสียงสั่น คืนนี้ไม่ใช่แค่ภาพของผมแต่มันคือคำสัญญาที่ผมรักษาไว้กับแม่ ผมอยากให้ทุกคนที่มีความฝันอย่าปล่อยมันหายไปในความมืด เพราะแม้แต่แสงจันทร์ยังส่องได้จากความมืดที่สุดของท้องฟ้า เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วศูนย์ศิลปะ เด็กๆหลายคนร้องไห้ครูจากในเมืองยืนอยู่มุมห้องยิ้มทั้งน้ำตา พายยืนข้างๆเขาพูดเบาๆเธอทำได้แล้วทีแม่ของเธอต้องภูมิใจแน่ นทีมองขึ้นไปยังท้องฟ้าอีกครั้ง แม่ครับนทีทำได้แล้วนะครับ แล้วทันใดนั้นลมเย็นจากภูเขาพัดผ่าน ผิวน้ำในบึงสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ และในเงาน้ำนั้นเงาของหญิงสาวในชุดผ้าขาวยืนยิ้ม ยกมือขึ้นแตะหัวลูกชายของเธอเบาๆก่อนจะค่อยๆละลายไปกับแสง น้ำตาของนทีหยดลงบนพื้นเขาหลับตายิ้ม หัวใจของเขาอบอุ่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้นทั้งหมู่บ้านสว่างไสว เด็กๆวาดรูปใต้แสงจันทร์ผู้ใหญ่ยืนมองด้วยความภูมิใจ เสียงหัวเราะเสียงดนตรีและกลิ่นดอกไม้ลอยไปทั่วท้องฟ้า และเมื่อแสงจันทร์แตะขอบภูเขา เสียงของนทีดังก้องในลมหายใจสุดท้ายของคืน คำสัญญาเล็กๆใต้แสงจันทร์ไม่ได้จบลงที่ผม แต่มันจะเริ่มต้นใหม่ในหัวใจของทุกคนที่ยังเชื่อในความฝัน